บ้านเฮาให้โชคสวัสดีที่สุผู้สุคนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของอาจารย์ฉลอง งวดมื้อหนึ่งเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้เด้อพี่น้องเพิ่นติดธุระเพิ่นติดงานของเพิ่น เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้ ลาวพัฒนา วันศุกร์ที่24มันออกนี่พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะนี่เบิ่งตามนี้ได้อพี่น้องเด้อ อันนั้นคือ4ตัวบน 3205 3ตัวบน205 2ตัวบนก็คือ05 2ตัวล่างก็คือ32นี่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือผลมือวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ ผลมือวันศุกร์พี่น้อง เพราะว่าอาจารย์ฉลองวันมื้อหนึ่งเพิ่นก็บ่ได้ส่งมาให้เนาะพี่น้องเพิ่นก็ติดงานติดธุระของเพิ่น เพิ่นบ่ว่างเนาะพี่น้องบ่ได้ส่งมาให้ เราก็มาตามกันต่อ วันจันทร์ที่27เนาะวันจันทร์ที่27ลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อ เอา ตามกัน มาเบิ่งกัน ว่าอาจารย์ฉลองเพิ่นสิให้ตัวใดมาเนี่ย เพิ่นให้จักคู่นี่ วันจันทร์ 27 68 ลาว ที่แรกก็ส่งย้ายใหญ่ ต่อมาก็น้อยๆ วิ่งลูดบนล่าง 8 8กับ6 อาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่8เด้อพี่น้องเด้อ เด่น8รอง6เด้อ จับคู่8 8 6 8 7 8 4 8 2 6 7 6 4 6 2 7คู่เด้อพี่น้อง7คู่7คู่บนล่างไปกลับ7คู่บนล่างไปกลับ ส่วนเลข3ตัวเด้อพี่น้องเด้อ4 8 6 4 8 4เลข3ตัวก็สิมีอยู่2คู่ มาเบิ่งตัวเน้นบาดนี้พี่น้องเพิ่นเน้นให้ที่ 86 84 82 สามคู่พี่น้องเลขเจ็ดคู่เน้นสามคู่ ตัวกันตัวรองก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เจ็ดคู่บนล่างไปกลับ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ ของอาจารย์ฉลองอันนี้คือลาวพัฒนาวันจันทร์เด้อ บนล่างเพิ่นให้วิ่งรูด8กับ6เพิ่นเน้น8ส่วนจับคู่นี่ก็86 87 84 82 67 64 62เพิ่นก็มาเน้นให้ที่86 82 84 3คู่3หาง ส่วนเลข3ตัวนี่ครับ486แล้วก็484นะพี่น้องเลข3ตัวก็สิมีอยู่2คู่ ส่วนเลข2ตัวนี่บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับ มาเบิ่งลายมือเพิ่นงามๆพี่น้อง คันเขียวลายมือเพิ่นมาส่งสิมันก็บ่ได้พอ8นาทีพี่ FC พี่น้องเฮาก็สิเข้าใจกันอยู่เนาะ มันต่ำ8นาทีบ่ได้ ลายมือเพิ่นงามๆคันสิมาโซ่ปึ๊บจังซี่มันก็ได้แค่2นา2วิ3วินาทีจังซี่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ นี่ลายมือของอาจารย์เพิ่น ที่เพิ่นส่งมาให้ สวยงามบ่พี่น้องงามเนาะ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้เด้อ ถ้ามักถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อ ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานกันสู่ผู้สู่คนมื้อวันจันทร์นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม